เพลงไม้หกทำนองเพลงแขกระเริง ไม้หกกระดกขึ้นลงน้ำหนักเที่ยงตรงมันคงดีครัน ผลัดกันขึ้นผลัดกันลงนั่งตัวให้ตรงขึ้นลงสลับกัน โจติงติงทั่งทั่งติง โจติงติงทั่งทั่งติง เล่นไม้หกกระดกขึ้นลงจับให้มันคงยันดินด้วยเท้า ถีบให้ลอยสนุกไม่เบาอยากเล่นไหมเรามาเล่นด้วยกัน โจติงติงทั่งทั่งติง ไม้หกกระดกขึ้นลงน้ำหนักเที่ยงตรงมันคงดีครัน ผลัดกันขึ้นผลัดกันลงนั่งตัวให้ตรงขึ้นลงสลับกัน โจติงติงทั่งทั่งติง โจติงติงทั่งทั่งติง เล่นไม้หกกระดกขึ้นลงจับให้มันคงยันดินด้วยเท้า ถีบให้ลอยสนุกไม่เบาอยากเล่นไหมเรามาเล่นด้วยกัน โจติงติงทั่งทั่งติง โจติงติงทั่งทั่งติง